ที่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อค่ะเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะตัวนี้ของเขาจะเป็นงานปักทั้งหมดเลยนะคะพี่ไม่ใช่งานสกรีนนะงานปักจุกๆแบบนี้และกระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่เป็นกระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อนะงานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็แขนนะพี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังนะคะพี่จะเป็นเรียบๆแบบนี้เนื้อผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าของเขาจะไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะพี่เนื้อผ้าดีนะคะพี่ตัวนี้ลินินผสมฝ้ายนะส่วนด้านหน้าก็เป็นงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ด้านหน้าปักสวยๆแบบนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่50นิ้วนะความยาวชุด27นิ้วค่ะพี่ตัวนี้จะเป็น free size นะมีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยพี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะเป็น feel ใส่สบายๆแล้วทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้ขอให้พี่พิเศษอีกแล้วพี่ตัวนี้นะคะจากปกติ25วันนี้หนูขอให้โปรพี่อีก ลูกค้าคุ้มมากๆนะตัวนี้เอาไปแค่219พอ219นะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ขอเรียกว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้นะลูกค้าจะเอาตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรส219เท่านั้นคุ้มมากๆงานปักสวยๆนะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุด27นิ้วนะคะความยาวเสื้อ27นิ้วตัวนี้219ค่ะสีต่อไปนะคะพี่จะไล่สีให้ดูถ้าพี่จะเอาสีนี้นะคะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะพี่สวยๆแบบนี้นะคะตัวนี้จะเรียกสีส้มนะ สีต่อไปนะคะพี่ดูดีๆนะสองสีนี้ต่างกันนะพี่ถ้าอ่อนกว่าตัวนี้นะอ่อนกว่าตัวนี้จะขอเรียกสีครีมนะคะพี่ตัวนี้นะอกหน้าผ้า50ความยาวอยู่ที่27นิ้วตัวนี้สีครีมค่ะ พี่ถ้าเข้มกว่าตัวนี้จะขอเรียกสีน้ำตาลนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะงานปักอย่างดีนะ สีต่อไปค่ะพี่จะเรียกสีม่วงนะคะตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะสวยๆแบบนี้เลยเป็นงานปักนะคะพี่ไม่ใช่งานสกรีนนะ สีต่อไปค่ะพี่สีนี้ค่ะจะเป็นสีดำนะคะพี่ สีขาวพี่เก็บได้เลยสีขาว ขายดีมากๆลูกค้าตัวนี้จะขายดีมากๆลูกค้าตัวนี้จะเป็นทรงที่ออกเยอะที่สุดสีขาวนะคะ219เท่านั้นสีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสี มันเป็นสำหรับแม่ค้าพี่จะเรียกสีแดงตุ่นๆนะคะพี่มันจะเป็นโทนออกชมพูนิดๆแบบชมพูแบบบานเย็นอย่างเงี้ยลูกค้าเรียกสีแดงตุ่นๆนะตอนนี้ขอคุณเข้าใจนะคะพี่ขอเรียกสีแดงตุ่นๆเรียกสีง่ายๆนะ และสีนี้นะคะพี่จะเรียกว่าสีเขียวอมฟ้านะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์เขียวอมฟ้า อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาว 27 นิ้วค่ะ 219 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่งานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ขอให้พี่พิเศษแค่ 219 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะ ตัวนี้นะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวอมฟ้านะ ตอนนี้ถ้าพี่จะรับพิมพ์เขียวอมฟ้าค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะ ตัวนี้นะคะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะ สีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เข้มกว่าเรียกน้ำตาลนะ ถ้าอ่อนกว่านะคะ พี่จะเรียกสีครีมนะ ตัวนี้เขาเรียกสีครีมนะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะพี่ ตัวนี้ถ้ารับตัวนี้พิมพ์สีส้มนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสค่ะ พี่สวยๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆเลย 219 เท่านั้นลูกค้าผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะ พี่เอาไปแค่ 219 จ้า